เด้อตายน้ำเด้อกระดิกกระดักดูนั่นน่ะ
ลงรถ
เออ ปลาน้อยนี่มีเอาเด้ บ่
มาเด้อโมปิงเด้อมาเพิ่นนะพี่มาเพิ่นชื่อนะพี่มา มาไว้ โม
มานำไหนเออมาอยู่พูนแหละเออ อยู่พูนแหละอีไป มาได้น้ำเลิก
อะโมไว้
ตายเถอะแด่ตายเถอะแด่
สบายดีทุกคนสบายดีเลยเด้อ
เออมายามอยู่ทั้งผู้
วันนี้เรามากินปลาทุกคนหลายคนเลยทีมงานยูทูบเบอร์
นี่แหละเพิ่นว่าปีไงนะเพิ่นว่าปี
โบไว้ขึ้นมาพี่ มาไว้มายุ่มนะพี่มา
เดี๋ยวอย่าลบอย่าลบ ล้มมาเอาไปท่านไหน
ขึ้นเด้อขึ้นเด้อ คือผมมีแต่ป่าอันนี้ถึกหมองนะบอก
ปลาพี่เลย
เขาได้จะได้อีป่า มาได้
ปลาเนี่ย เอาแล้วพี่เลยละโอ้ยตายตายตายขึ้นมาเลย ขึ้นมาแล้วพี่เลยละโอ้ อุ้ยจะยากเลยขึ้นมาขึ้นมา นี่จะหลายงานที่เราทุกคนเลยไม่ได้น้ำ
เอาป่านี่
เอารถมา
ขึ้นเลยปักเอว ไปอยู่ในอีพ่อเอาปุ๋ยไปเลยอีพ่อไทยหูเพราะอะไรไหนไป มีหน้าที่ไปไปนะ ให้ชอบ
คนเบิ่งหนึ่งคน
มาเด้อ
คุณมีใครคอมเมนต์เลย
ต้นมะนาวนะน้องเชิญมาตัวเดียวนั่นน่ะ
มันมาแม่นะเดินน่ะ
เบิ่งเด้อเบิ่งมักเด้เด้อ
น้อยเฮาทุกคนเบิ่งสภาพ เฮ็ดหยังเนาะสเจนมื้อนี้เฮามากินปลาทุกคนกินปลาอยู่อันอยู่หน้านี่
ว่าตึกปลาแล้ว
มากับทีมงานยูทูบเบอร์เนาะทุกคนหลายคนเลยมื้อนี้ก็
เอารถเอารถปลาเอา เออเห็นคักเลย อย่าลุกเลิกเลย
ทีมงานยูทูบเบอร์ทุกคนมาโฮมโตกันเนาะแต่ว่าสองเฮานี่บ่ผ่านแต่วันนี้แต่สองคนอื่นน่ะผ่านหมดแหละ
คนตึกอยู่นี่ บ้าวโหดบ้าวห้อย
มี เกสรสาวผู้ไทย
ฮะ
เกสรสาวผู้ไทย
เกสรวะ เกสรชาวพุทธไทยนี่นี่นี่ นี่ก็เจนน้อยสาวผู้ไทย
ฝากติดตามด้วยเด้อ
อันนั้นก็ชาวพันไทย ทินผู้ไทยนี่ก็ดี
สมุนไพรคือกันนี่ก็
มีแต่ผู้ไทยทั้งหมด
เจ้าหน้าเพิ่น
คือหน้าภูไทย
สองพ่อโหดเลยผมเป็นผู้ไทยนะ
สบายดีพอ
ยิ้มแล้วทุกคนแล้ว
สวัสดี
อันนี้คือ
มันฮ้อนแดดเนาะมัน
เจ้าหน้าพนกเจ้าน้อง
บ่สบายโตแน่นะ
เจ้าหน้าเจ้าหนอง
เป็นหวัดเป็นไอแน่เป็นไข้แน่ทุกคน
แล้วก็สีเพิ่นมา
คนมากินปลาอยู่หนองโพดนี่นะ
มันก็เลยเป็น หน้าบูดแน่
โอ้ย
มีความสามัคคีกันจะได้ปลากินหรือบ่เนาะ
แล้วพอก็ให้สองยูทูบเลยเนาะพอ
นั่นแหละ
น่าเลิกก็สองคน
สองอันพ่อคนปหน้า
สองพอหดมาหน้าเอาป้าสองเลยก็ได้
นั่นแหละ ป้าสองให้เด้อ
ป้ากดติดตามให้นะทุกคน พอมันจะให้ มีคนติดตามใช่ไหมคะ
ได้1,700
เรียบร้อยพอ
นี่ผู้สาวทุกคน
ป้าให้กดตามให้เด้อ
นี่
นะคะ
อันนี้ก็ว่าโหดนี่ก็ดีสบายดี
มันติดตามกัน
ชื่อกันเลยเนาะโหดกับโหดคือกัน
น้อง แต่ยูทูบเบอร์หลาย
โหดก็โหด
เว้ย
คน
พ่อกับพ่อโหด
นี่ก็เจน้อย
นี่ก็ ว่าโหดนี่
นะคะ มันนี่เตียนมาลงมา
บ่ลงละมัน บ่สบายแน่เฮา
สิได้ลงน้ำซุปเพิ่นแล้วไป
เมื่อเป็นเนื้อขัว
ขอนี่มา เออขอมาเลย
เป็นเนื้อโคยฟังเสียง
คุณรู้ป่ะ
เออพอเจ้าสิมาบ่
มันเป็นเมื่อส่งหมอมัน เมื่อส่งหมอเมื่อกี้ หมอรถดุดนั่นก็มานั่นได้มาแล้วก็เราคิดว่าสิมาฮอดแล้วก็ได้กินรถเรามีธุระ มาฮอดเพิ่นยังหาปลาอยู่เลยเมื่อเลยล่ะ
อืม โมขึ้นไหม
นายเฮ็ดเลยเด้
ใช่หมูเบื้อง
ฮะ
เลยแล้วลูก
โมนบ่ลูกโมนบ่
เออเออ
ระวังตัวป่อเด้อ แดดได้นะ ดินพอแล้วบ่
ไป ติ๊กต็อกบอก
อุ้ยพี่เลิศติดหน้าน่ะ
เออไลฟ์สด
ตาแป้งบ่
ไลฟ์สดอยู่อันนั้น พอเท่าค่อยไปตอน
ฮะ
นก
กิ่งติดหน้าน่ะ
เราบ่ได้ไปทุกคนมื้อนี้พ่อโหดบ่ได้ไปตอนนกเนาะเพิ่นลงหนองทุกคนผู้นั่นน่ะอยู่ทางผู้ ไปพุ่นแล้ว ไลฟ์สดก็บ่มีคนเบิ่งมีสามคนเขารอ
เราอยู่บ่ายโมงนี่ลงเพิ่นก่อน
บ่มีบ่ปากอีกเบิ่งน้องก็ มื้อนี้มันมีเพิ่นลงตามันก็เฮ็ดเวะมัน ให้ดีไปเอาคืนให้ดี
อ๋อคุณได้เคยบ่ได้ติดบ่
หืม โบขึ้นมาแม่โม โมขึ้นมาแม่มีสบายแล้วนะอ้าป่าทื่อเลยแม่ทั้งหลังนะ
ฟังแล้วบอกฟัง
ลงน้อง แค่ตรงเห็นเกงใน
อาโมขึ้นมาโม
ไม่ให้ได้โมเดลเนี่ยไม่คนมากรีน้ำก็ได้นี่นะ
แน่ขอมาละ ขอมาแล้วขอลง
ปิดไลฟ์ก่อนทุกคนไม่มีผู้เบิ่งนะ ขอปิดไลฟ์ก่อน ขึ้นมาโมขึ้นมา โมโมมาไหม เฝ้าหลานทุกคนเลยไม่ได้ไปซะแหละ มันลิ้นหนำนะเบิ่งดูนะ
ปลาก็ใหญ่มาเฮิดแล้ว
แม่ฮะได้ปลาขอใหญ่ทุกคน
โมเดลจะลง ไปลงมาเด้อเออแล้วใจ ปั๊ม ขึ้นแม่ แล้ว
มีเยอะขึ้น
แมงมาดักอันนี้
เดี๋ยวเอาหลานก่อนทุกคนเดี๋ยวมันตกน้ำเลย ขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ
วาดปลาก็ได้บ่
เจ้าต้องขึ้นมา โมขึ้นมา
มันแทงมันใครได้ขึ้นไป
ขึ้นมา คณะเบิ้งคณะพี่เลินอ้ายปิงคนแล้วว่าอ้ายแต่ละปิงจับเพิ่น ขึ้นมาขึ้นมา หนุ่ย คณะปิงจับบลาแล้ว
ขึ้นแม่ขึ้นแม่ผู้ประหลาดแม่ทั้งผู้
ไปไปไปคณะปิงจับอี ยาเนี่ยเฮืออาย ขึ้นมาหน่อยไหม